สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยานะ หมอนัดตรวจเกาต์เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาล เพราะว่าตอนนี้ สิบโมงแล้ว <laughs> เพิ่งออก คือไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นอะไร นอนดึกทุกคืนเลย ทั้งที่กาแฟก็ไม่ได้กินนะ เมื่อคืนก็ตีห้ากว่าจะตื่น นี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันที่เราต้องมาเลื่อนรถ <laughs> ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาล แล้วมาดูกันว่าวันนี้ผลตรวจจะเป็นยังไง หวังว่ามันจะดีกว่าเดิม <laughs> และในที่สุดเราก็มาถึงโรงพยาบาลนะจ๊ะ โอเคฮะ ก็ได้ที่จอดเรียบร้อยแล้ว โอเคฮะ ก็ได้ที่จอดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปหาหมอกันเลยดีกว่า ในโรงพยาบาลไม่ได้ไม่ไม่ได้ถ่ายนะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตก็เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวไปหาหมอก่อน สายละ โอเค ก็ไปหาหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ รอบนี้ไม่ได้เจาะเลือด แล้วคุณหมอดูที่ขาบอกว่ามันไม่มีอาการบวมแล้ว ตั้งแต่ได้เริ่มรักษาเนี่ยก็อาการบวมเริ่มไม่มีละ รอบนี้คุณหมอนัดอีกทีเป็นเดือนพฤศจิกาเลย ส่วนเรื่องยายังได้ยาเหมือนเดิมเป็นยาเกาต์แล้วก็ยาแก้ปวด แต่ว่ารอบนี้กินแค่ยาเกาต์ตอนเช้าวันละหนึ่งเม็ดทุกวันนะ ส่วนยาแก้ปวดก็ไม่ต้องกินทุกวันละ ค่อยกินตอนที่มีอาการ ถ้าหลังจากนี้ดีขึ้นกว่านี้ก็อาจจะเป็นวันเว้นวัน มารอดู ตอนนี้กำลังกลับออฟฟิศนะทุกคน มีงานอีกเยอะแยะมากมายที่รออยู่ ไปสำหรับเรื่องของเกาต์วันนี้อัปเดตประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเสาร์นี้จะไปออกกำลังกายเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีก เจอกัน อี พี หน้า บาย บาย